ตัดสินใจพงนั้นอยู่คนเดียวเด็ดเดียวลำพึ่งอยู่คนเดียวเฮาต้องหนีแท้แท้ขึ้นนี่ก่อนสิไปสั่งในฉันอ่างมามาดเล็กกันตะกาเป็นเวลากลางคืน คืนละงมสมแมงแฝงในฉันมาอ่างอาสนะปฏินั่งออกปราสาทราชวัง ยังคะนิ่งลูกหน่อยละหุ่นอาบ่ห่วงเมียพระองค์เฮาเพิ่นบ่คิดเอาเอื้อทรงได้ซองและเห็นทรงเสด็จบริเวณราชวังปางกวงเข้าไปในเมืองหลวงเห็นหมู่สาวสนมแน่นแสนห่างนิทานิงพระองค์สอดตาลิงเห็นสนมนมแน่นบ่เอาก้นว่าพ้องคนนอนปล่อยของปล่อยก้นบ่เอาเตาเมาหลับปล่อยแอบแอขาพับสีนายลายนิ้วนี้สัมปปีหีคนคนข้างนับบอกไว้หัวตกมันเสลดหน่วยนับลายห่วงว่าเสือหมอนนอนบักคับข้างแน่นแสนยางข้างโกนนมเฮาโพนโอ้ยพระพุทธเจ้าเพิ่นเปิดนายแม่แม่ เพิ่นคิดหยาด เกิดแก่เจ็บตาย นมเฮาพ้นคนปกสี่หกหลายดำปื้อเช่นนี่หรือแนวเมียบ่ยินดียิ่งนาย โอ้โห กามอารมณ์ทั้งหลายถือว่าบ่แน่นเตรียมพร้อมด่วนพลันสั่งในฉันอ่างมามาดเล็กกันตะกาเป็นเวลากลางคืน กลางประมาณหกทุ่มผมในฉันมาอ่างอาสนะพระทีนางออกปราสาทราชวัง ทรงเสด็จบายนางไปทางกำฝ่ายทักษิณอีแม่เออ นอ คำ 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 นางพิมพาคำหาผัวแม่แม่สาว กล่าวถึงพิมพาลา สิทธัตถะไปละบอ โอเป็นล่าหุ่นดา กล่าวถึงพิมพาลาลาหุ่นลูกน้อยอ่อน นางกะนอนตื่นขึ้นบ่เห็นแก้วว่ามิงพวง เมื่อบางขวาพี่บ่มีเห็นเลยเป็นสายตาที่ใดพอหน่อยนางกะชลทายห้อยเฮหุ่นในให้หำพระองค์ทำแบบนี้กายหน้ามอมพนางคือโจกสิแตกมางไก่หางกะโลกา ไปทั้งใดคือบ่จาต่อพิมพาหน่อยและยังเดือและยังนางของสร้างหวังตายดอมพีผัดมาหนีจากซ้ำไปจอยแม่นบ่เห็นหรือไปไปบวชสร้างทางใดบอกน้องแน่ นางสิย่อเยนอมมือขึ้นดอกใสเสียนไปทางใดคือบ่บอกให้เพียนในนางสวงความเหงาแน่นอพิมพ์พระเอาละหุ่นดอกคำห้อยห้องนางก็มองเหนือใต้ทางใดเอ้ยมิสลิง นางก็มีแต่ให้ ห้องอยู่ผู้เดียวพระองค์เอ้ย สร้างมีใจโคตรเกี่ยวบ่เบาต่อพ่อคำให้หูจักทั้งไปบ่ว่าหยังเนื้อนองขั้นสิไปคือบ่มองนูน พิมพ์พาเมีย โอ้ โอ้โอ้โอ้ เหลือพิมพา น้องนี่เป็นบาใบสันบ่พี่จังนี้ปา พี่จังลาเมียแพงเปียวโป้ยในนอนแดงถึงยามแรงมีแต่ให้เสียใจคือทอดพี่ บุญบ่มีจังได้เป็นแม่ห้างผัวบางทิม เออ แม่นไปนี้บุญบ่มี โอ้ ยน้อง เอาอันนี้หานี่ละมาลุ้นเอินลุ้นกันละสายมามือไม้นวลเอ้ยนั่นนาพระองค์ไปได้ละแม่นบวชสร้างบ่สายกิริมนามฟังนาทีตัดเมาลีพระขันเจ้าบรรลภาษาทรงละพนวัดบวชตนเองโดยเอหิกุอุลปสัมมาปาทากาวาจาดังนี้พระองค์เจ้าแต่ผู้เดียวเลยบ่เกี่ยวของเกี่ยวของมองมนดังมดสะแบงไปในเมืองมาโคดบอกว่าบอนแสวงแห่งธรรมโลกหรือธรรมหรือธรรมหรือสิธรรมหรือใดสิพาเฮาหลุดพ้นหลุดพ้นกิเลสสงตั้งเที่ยงวันเอ่ยนั่นนาพเห็นอย่างโยกง่ายโยกง่ายไปแท้แต่ไฟเดียวสะแบงเที่ยวคนกว่าศิลปศาสตร์ศึกษาไปอยู่นำบาดาดาบทอุตราดาบทสุดเลี่ยมเขียงเกียงเสด็จเสียเสียงสารบัญทั้งแปดนานาพระองค์แผดเบื้องแอวเบื้องแล้วพ่อพ่อมกิเลสมานเลยอำมาจากทานสำนักทานทั้งสองพระองค์มองและเห็นบ่พอสิลุดพ้นแล้วตนขอสัจจะทางไม่หันนันนานันนานันนา นันนานันนานันนาในตำนานจะเลือกไปในลำธารแม่น้ำแม่น้ำมาลานกวางของลามบอนนั่นเป็นนะแม่น้ำเพียงหาบเหมาะสมเป็นนั่นแล้วนั่นแล้วเป็นตำบลอุลุเวลาเสนานิคมบอนอุดมสมแห่งทกุลหลักแต่งสันจอมพิทบาทนั่นนาพระองค์พักอยู่หันนะอยู่หันแรงเสาพระเพียรพระองค์ทุกอย่างเงี้ยละเพียรพรำจำศีลภาวนาสมาธิสวดมนต์แรงเสาอยู่ตมาปัจจวจีเจ้าจีเจ้าติดตามนำตอนมันเอ่ยนั่นมารับหูข้าวขอบข้าวขอบพระองค์เจ้าบอดทรงหูละพระองค์บอดแล้วหูข้าวได้ตามเพาะเห็นภาพเคยทายทรัพยากรแต่พระองค์ยังน้อยก็เลยบ่นำคนติดตามนำพานหวนเอ่ยนั่นนาเพื่ออบรมสมภารบารมีแก่กาแก่กาให้หวังพ้นทุกขัง